สวัสดีครับเอ่อหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าถ้าอยากจะหลุดพ้นจากทุกข์เนี่ยต้องฝึกสมาธิให้ได้ฌานลึกๆเท่านั้น แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ไม่ว่าสมาธิเราจะอยู่ระดับไหน แม้แต่ขั้นพื้นฐานมากๆ อย่างฌานที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถเป็นเป็นเหมือนประตูนำไปสู่ความสิ้นอาสวะได้เหมือนกัน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากเอ่อพระพุทธวจนะในหัวข้อเส้นทางสู่ความสิ้นอาสวะด้วยฌานและอายตนะ แล้วก็บันทึกอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อจะมาทำความเข้าใจกันครับว่า สมาธิทุก ๆ ขั้นเลยเนี่ยมันเป็นฐานให้เกิดปัญญาได้อย่างไง
ค่ะ เป็นประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะนี่คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่จะเปลี่ยนสมาธิจากที่เอ่อแค่ทำให้จิตสงบเฉย ๆ เนี่ย ให้กลายเป็นเครื่องมือพัฒนาปัญญาโดยตรงเลย เพื่อการหลุดพ้นตามแนวทางที่พระพุทธองค์ท่านทรงชี้แนะไว้เลยค่ะ
โอ้โห น่าทึ่งมากครับงั้น หลักการสำคัญที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สมาธิทุกขั้นตอนใช้เป็นบาทฐานในการเข้าวิมุตติได้ทั้งหมด อันนี้คือหมายความว่าตั้งแต่ฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ ไปจนถึงพวกอรูปฌานที่ละเอียดขึ้นไปอีก อย่างเช่น อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ หรือเนวสัญญานาสัญญายตนะ หรือว่าแม้กระทั่งสมาบัติสูงสุดอย่างสัญญาเวทียิตนิโรธนี่คือ ได้หมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นอย่างนั้นเลย คือไม่ว่าจิตเราจะรวมอยู่ในสภาวะไหนระดับไหนก็ตามนะคะ ไอ้ความสงบ ความตั้งมั่นตรงนั้นนะคะ มันเป็นฐานที่แข็งแรงพอแล้ว ที่จะใช้เจริญปัญญาให้เห็นความจริงได้ทั้งหมดเลย
โห งั้นขอลองดูตัวอย่างที่แบบว่าจับต้องได้หน่อยครับ สมมุติว่าเราเอ่อทำสมาธิแล้วอยู่ในปฐมฌาน ซึ่งท่านอธิบายว่าเกิดจากการสงัดจากกาม จากอกุศลธรรม แล้วก็มีวิตก มีวิจารมีปิติ มีสุข แค่นี้จริงๆเหรอครับ มันจะเป็นฐานได้แล้วเหรอครับ
ต้องใช้ความนิ่งตรงนั้นล่ะค่ะ มาตามเห็น หรือเออใช้สติปัญญาพิจารณาสิ่งที่มันปรากฏอยู่ตอนนั้นคือขันธ์ห้าหรือส่วนประกอบของชีวิตเราห้าอย่างคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะให้เห็นตามความเป็นจริงเลยว่า มันไม่เที่ยงนะ มันเกิดแล้วก็ดับไป เป็นทุกข์คือมันคงสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไป แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่นได้จริง ๆ นี่แหละค่ะ คือการใช้สมาธิเป็นฐานของการเจริญวิปัสสนา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่เข้าไปนั่งสงบสงบเฉยๆ แต่ใช้ความสงบเนี่ยเป็นเหมือนเอ่อเครื่องมือหรือแว่นขยาย ส่องดูธรรมชาติจริง ๆ ของกายกับใจเราเอง แล้วแล้วขั้นตอนต่อไปล่ะครับ ที่บอกว่าต้องน้อมจิตไปสู่นิพพาน นี่คือทำยังไงครับ
ค่ะพอเราเห็นความจริงด้วยปัญญาแบบนั้นแล้วนะคะ ก็ให้น้อมจิตไปตามคำสอนเลยค่ะที่ว่าสภาวะนั้นสงบระงับ นั่นประณีตคือการดับไปแห่งตัณหา นั่นคือนิพพาน มันเหมือนการเป็นโน้มน้าวจิตใจเราให้คลายออกจากความยึดมั่นในสิ่งที่เราเห็นแล้วว่ามันไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนพวกนั้นนะคะ ทีนี้ผลลัพธ์ก็คือว่าถ้าปัญญาเราสมบูรณ์เต็มที่ในขณะนั้นเลยนะคะ ก็จะบรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะ ก็คือเป็นพระอรหันต์ไปเลย แต่ถ้าหากว่าปัญญายังไม่เต็มที่ยังไม่สมบูรณ์พอ ก็จะได้เป็นโอปาติกะ ซึ่งก็คือพระอนาคามี ผู้ที่ไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์ หรือในกามภพอีกแล้ว เพราะท่านละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอย่างได้แล้วค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ แสดงว่าหลักการเดียวกันเป๊ะๆเลย ก็เอาไปปรับใช้กับฌานสองฌานสามฌานสี่ได้ด้วย แค่แค่องค์ประกอบในฌานนั้นๆ มันต่างกันไปอย่างฌานสองก็ไม่มีวิตกวิจารแล้ว เหลือแต่ปีติสุขอะไรแบบนี้ แต่หัวใจก็คือการตามเห็นไตรลักษณ์ แล้วก็น้อมจิตเหมือนเดิม
ถูกต้องเลยค่ะ กระบวนการหลักๆยังคงเหมือนเดิมเป๊ะเลย
ครับผม แล้วถ้าจิตมันสงบละเอียดขึ้นไปอีกมากๆล่ะครับ จนถึงระดับที่เรียกว่าอารูปฌานอย่างเช่น อากาสานัญจายตนะ ที่ท่านบอกว่ากำหนดอากาศไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์ กระบวนการมันจะต่างไปไหมครับ เพราะเอ่อเหมือนมันไม่มีรูปหรือกายให้พิจารณาแล้วนี่ครับ
อืมเป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ใช่เลยค่ะ ในระดับอรูปฌานเนี่ย ตั้งแต่อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ ไปจนถึงอากินจัญญายตนะ สิ่งที่ปรากฏให้พิจารณาในสมาธิระดับนั้น มันจะเหลือแค่นามขันธ์สี่คือเวทนา สัญญา สังขาร แล้วก็วิญญาณ มันจะไม่มีรูปขันธ์หรือเรื่องของกายภาพแล้วค่ะ
แต่แต่วิธีการตามเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนในนามขันธ์สี่นั้น แล้วก็การน้อมจิตสู่นิพพานก็ยังยังเหมือนเดิม
หลักการยังคงเดิมทุกอย่างค่ะ ผลลัพธ์ก็เหมือนกัน คือสามารถนำไปสู่ความสิ้นอาสวะ หรือความเป็นอนาคามีได้ไม่ต่างกันเลย
อืม ครับ มีอุปมาหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเหมือนกันนะครับ เรื่องนายขมังธนูอะครับ ที่ฝึกยิงหุ่นไปเรื่อยๆ จากหุ่นฟางหุ่นดิน ฝึกจนชำนาญมากๆ สุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถใช้ทักษะที่ฝึกมาเนี่ยยิงเป้าหมายที่มันใหญ่กว่า ยากกว่าได้สำเร็จ ก็เปรียบเหมือนการฝึกจิตในฌานจนชำนาญแล้ว ก็ใช้กำลังสมาธิที่ได้มานั่นแหละครับ เป็นฐานในการแทงตลอดอริยสัจเห็นความจริงได้
ค่ะ เป็นอุปมาที่แหมทรงพลังเห็นภาพชัดเจนมากเลยนะคะ ส่วนสมาบัติที่สูงขึ้นไปอีกอย่างเนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วก็สัญญาเวทีตานิโรธเนี่ยนะคะ พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสไว้ว่ามันเป็นสภาวะที่ละเอียดลึกซึ้งมากๆ ผู้ที่ฉลาดหรือชำนาญมากๆเท่านั้น ถึงจะเข้าใจสภาวะนั้นได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ยังทรงชี้ความเชื่อมโยงมาอย่างน่าสนใจอีกนะคะว่า สัญญาสมาบัติมีประมาณเท่าใด อัญญาปฏิเวทก็มีประมาณเท่านั้น อัญญาปฏิเวทก็คือการแทงตลอดอรหัตผล หรือการบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นเอง ก็เป็นการยืนยันอีกครั้งนะคะว่า ความลึกซึ้งของสมาธิมันสัมพันธ์กับศักยภาพในการบรรลุธรรมจริง ๆ
ครับพอเรามาเจาะลึกคำสอนของพระพุทธเจ้าในวันนี้เนี่ยสิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือ สมาธิเนี่ยเอ่อไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็ตาม มันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย หรือไม่ใช่จุดจบในตัวมันเอง แต่เป็นเพียงฐาน เป็นฐานที่มั่นคงแข็งแรงสำหรับการที่เราจะไปเจริญปัญญาต่อ หรือที่เรียกว่าวิปัสสนา เพื่อมองให้เห็นความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันไม่เที่ยงนะ เป็นทุกข์นะ ไม่ใช่ตัวตนนะ ซึ่งการเห็นแจ้งตรงนี้แหละครับ ที่เป็นทางตรงเลย สู่การปล่อยวาง แล้วก็ความสิ้นไปแห่งอาสวะในที่สุด
ใช่เลยค่ะ และเอ่อประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อาจจะชวนให้กลับไปขบคิดกันต่อได้นะคะ ก็คือว่าในเมื่อหัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การใช้ปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน ในสภาวะธรรมหรือสิ่งที่มันปรากฏขึ้นเฉพาะหน้าเราเนี่ย แล้วการที่เราลองฝึกมองเห็นลักษณะแบบนี้ ในประสบการณ์ชีวิตประจำวันของเราล่ะคะ แม้ว่าเราจะไม่ได้กำลังนั่งสมาธิแบบเป็นรูปแบบอยู่ มันจะสามารถกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญปัญญา แล้วก็นำไปสู่การปล่อยวางความทุกข์ในชีวิตจริงของเรา ได้ยังไงบ้าง